สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มารีวิวนะตัว Meta Glasses นะเป็นแว่น เอ ไอ ของ Facebook อะนะของ Meta นะครับนะที่มารีวิวเนี่ยเพราะว่าแล้วก็ไอ้ที่ซื้อไอ้แว่นตัวนี้มาเนี่ยนะเพราะมันมีฟังก์ชันที่เป็น กล้อง อยู่ในแว่นเลย นะแล้วมันก็เป็นกล้องแบบ Live สดได้เลยนะเออก็เลยอยากจะเอาไอ้แว่น Meta เนี่ยนะไปถ่าย Live สดบนเรือล่องแม่น้ำนะลูกค้าจะได้เห็นบรรยากาศล่องแม่น้ำแบบตลอด สอง ชั่วโมงเลยนะ เดี๋ยวจะ Live สดเข้ามาในเพจ Facebook นะแล้วก็ตัว YouTube Channel นะครับนะผมคุณแบงค์นะครับนะ ซี อี โอ ของ ดี ไอ ซิตี้ ดอท คอม นะนะครับเราก็เป็นแพลตฟอร์มจองล่องเรืออันดับหนึ่งเลยนะจริงๆแล้วเราขายเยอะที่สุดนะทั่วโลกนี้เราขายเยอะที่สุดเลยลองเข้าไปดูในเว็บไซต์เราได้นะครับตัวแพลตฟอร์มเราก็มีระบบเลือกที่นั่ง ระบบเช็คตำแหน่งโต๊ะนะครับเราสามารถจองเรือได้ทุกลำมีโปรโมชั่นราคาดีๆเยอะเลยนะครับ เนี่ยวันนี้ก็เลยมาลองแกะกล่องนะมารีวิวแกะกล่อง อันนี้สั่งมาจาก Amazon เลยนะครับอันนี้เป็น Meta Ray-Ban นะเป็น Smart Glasses นะครับเป็นของแบรนด์ Meta นะ Meta ไปร่วมมือกับทาง Meta กับ Facebook นะไปร่วมมือกับทาง Ray-Ban นะครับทำแว่นตัวนี้ออกมา เดี๋ยวมาลองแกะกันยังไม่ได้ลองแกะเลยเนี่ยนะครับสั่งมาจาก Amazon ก็ รู้สึกประมาณ สี่ร้อย ยู เอส ถ้าจำราคาไม่ผิดนะ ใช้เวลาส่งก็ไม่นานนะ เวลาส่งนี่ก็ สอง อาทิตย์ได้สั่งเมื่อประมาณ สอง อาทิตย์ที่แล้ว เนี่ยอันนี้มีบิลให้ดูเออสั่งมาเนี่ยมัน สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์เนาะ แล้วก็มี ค่า insurance อีกประมาณ แปด ดอลลาร์ ยอดรวมประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเก้า สี่ร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ก็คูณด้วย สามสิบห้า นะน่าจะประมาณคูณไม่ถูกนะหมื่นหมื่นหกมั้งประมาณนั้นไวๆนะสี่โอเค ไปคูณกันเองแล้วกันนะครับ นะแต่เห็นเขารีวิวกันในอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถือว่าเป็นแว่นที่เป็น smart glasses ที่ เฮ้ยใช้แล้วดี นะใช้แล้วดีใช้แล้วแบบมันมันจะมีฟังก์ชันที่เป็นไมโครโฟน มีฟังก์ชันที่เป็นหูฟังเนอะหูฟังแบบเวลาเรารับโทรศัพท์เราโทรออกนะ แล้วฟังก์ชันที่สำคัญมากที่ผมชอบมากเลยที่เห็นเขารีวิวกันนะ ก็คือฟังก์ชันที่เป็น เอ ไอ เนาะเออก็คือเราสวมแว่นเนี้ยแล้วเราสามารถเรียก เอ ไอ ของ Meta โดยที่ไม่ต้องเสีย subscription นะเออปกติถ้าเราไปใช้ เอ ไอ อย่างพวก Gemini พวกอะไรเงี้ยเราต้องเสียเงินเนาะนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาเอาไอ้นี่มาตัดหน่อย เอาคัตเตอร์มาตัดทูบหยุดแป๊บหนึ่งเออหยิบคัตเตอร์ให้พี่หน่อยมาดูกัน อาจจะแบบไวๆนะ ก็ไม่ไม่เคยรีวิวนะ แต่เห็นว่าเออไหนๆซื้อมาแล้ว ก็เลยมาลองรีวิวให้ดูว่ามันใช้ดีไหม คนบางทีแบบชอบเที่ยวไง ผมว่าอันนี้ดีมากเลย เนอะเพราะว่าไอ้แว่นของ Meta Glasses เนี่ย มันมีกล้องมันถ่ายได้ทั้งรูปได้ทั้งวิดีโอนะโดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องใช้มือเลย เราแค่เรียก เอ ไอ มัน นี่สวยไหมนี่ลองดู กล่องมันโอเคนะ เออเห็นไหม แบรนด์ของ Ray-Ban มันก็สวยอยู่แล้ว เออ เห็นไหมหมุนให้ดู อ่าไอ้กล่องดูสวยใช้ได้เลยนะ ลงทุนกับคอนเทนต์นะตลอดนะ เพราะว่า เราเราทำแพลตฟอร์ม the i city dot com เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มท่องเที่ยวเห็นไหมเป็น Travel แล้วเราไม่ได้ขายเฉพาะคนไทยนะ ลูกค้าเรามาจากทั่วโลกนะครับนะเราก็อยากจะทำคอนเทนต์ให้ลูกค้าต่างชาติเนี่ยรวมทั้งถึงลูกค้าคนไทยเนี่ยอ๋อมันแกะอย่างนี้นี่มันมีตรงนี้นะไอเราก็แกะไม่เป็นนะเออต้องดึงตรงนี้ออก เสียงมันดังนิดนึงนะพอดีนั่งอยู่ตรง ห้องข้างหลังมันมี ฝนตกตอนนี้ นะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะมาล่องเรือเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ยเรือก็ล่องปกติทุกวันนะครับนี่โอ้ดูพรีเมียมนะเห็นไหมพรีเมียมสวยเลย ใช้ได้เลยนะกล่องหนัง เนี่ย Ray-Ban นะครับดูกล่องเขาก็ทำดีเลยนะเออ มีแอปให้เดี๋ยวไปสแกน คิว อาร์ code โหลดแอปได้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวไปรีวิวใช้จริงให้ดูด้วยอันนี้เปิดให้ดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเปิดให้ดู <coughs> โอ้เสียงดังมากก็ เห็นไหมตรงนี้มันชาร์จแบตเขาบอกชาร์จได้ประมาณ ไอตัวกล่องเนี่ยมันชาร์จได้แปดชั่วโมงแต่ว่า แว่นมันจะอยู่ได้ประมาณสามชั่วโมงนะเวลาใช้งาน โอ้ ไม่เคยใช้ลองแกะว้าว สวยใช้ได้เลยนะ นี่ อันนี้รู้สึกเลนส์ที่ผมเลือกมาผมจำไม่ได้ละเป็นเลนส์ธรรมดาเนาะถ้าโดนแดดมันจะเปลี่ยนสีนะเป็นน่าจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว นะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมตั้งใจที่จะ ไปตัดเป็นเลนส์สายตาเพราะผมใช้แว่นอยู่แล้วถูกไหมแต่ผมจะไปตัดเป็นเลนส์สายตานะเดี๋ยวจะไปร้านแว่นเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะไปที่ร้านแว่นนะครับเออแล้วก็ให้เขาไปเปลี่ยนเลนส์แว่นให้นะสวยไหมลองดูใกล้ๆเออดู เห็นอยู่นะว้าวโอเค เดี๋ยวลองใส่ให้ดูนะแต่ยังเดี๋ยวไอ้ฟังก์ชันการใช้งานเดี๋ยวรีวิวให้ทีหลังเดี๋ยวไปรีวิว Live สดบนเรือเลยข้อดีนะเห็นไหม เนี่ยมันจะมีกล้องนี่ มีไอ้ไอ้ในกล้องอยู่ฝั่งนี้กล้องน่าอยู่ฝั่งนี้เออแล้วมันสามารถเชื่อมต่อกับ Facebook แล้วก็ ไอ จี แล้วก็ Live สดได้เลย เนี่ยโดยที่เราไม่ต้องถือไงอันนี้คือสุดยอดเลยซึ่งไอ้ที่อยากอยากเอามาใช้เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะ Live สดบรรยากาศบนเรือล่องแม่น้ำเห็นไหมให้แบบลูกค้าได้แบบดูกันนะเออโดยที่ Live สดยาวแบบเรือล่องสองชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวคลิปที่แล้วเนี่ยผมพาไปรีวิวเรือ Opulent ถูกไหมเออที่ไปขึ้นล่องเรือ Opulent มาเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเอเชียทีคเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปเอเชียทีคนะไปล่องเรือ Royal Galaxy โอ้โหลำนี้ก็สวยมากเนี่ย Royal Galaxy นะ Royal Galaxy เดี๋ยวเปิดให้ดูหน้าตาเป็นประมาณแบบนี้นะ นี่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  เปิดให้ดูอันนี้แพลตฟอร์มของ the i city dot com นะเข้าไปจองได้เลยนะ <laughs> ลำนี้ลำใหม่นี่สวยมาก นี่เห็นไหมทูบเห็นอยู่ใช่ไหมเออ เห็นไหมโอ้โห สวยมากลำเนี้ย แนวธีมอวกาศนะ อาหารก็จัดเต็ม อันนี้เป็นแบบสามมิติ แต่ว่าเรือของจริงแล้วนะ ตอนนี้ล่องได้เนี่ยโอ้โหเขาแต่งสวยมากชั้นสองเห็นไหม ดูวิวดาดฟ้านะ ถ้าอยากจองดาดฟ้าโต๊ะริมก็ต้องจองล่วงหน้านานๆหน่อยนะ เออ เขาไปดูตารางว่างได้นะ แพลตฟอร์มของ theicity เนี่ยมันคลิกเข้าไปดูเห็นโต๊ะว่างได้เลย เนี่ยว่าวันไหนที่ว่างจองได้อย่างเงี้ยนะ นี่เต็มแล้ว ศุกร์เสาร์นี่เต็มแล้วนะ ต้องจองวันอาทิตย์นะครับเออแต่มันมีลำอื่นได้ มีระบบค้นหาไปหาลำอื่นได้ อยากไปวันนี้ใช่ไหมวันศุกร์เนี่ยเอ้ยอยากจะหาโต๊ะดาดฟ้าวันนี้มีเหลือไหมก็กดเข้าไปดูได้ ศุกร์ที่สองเนี่ยโต๊ะดาดฟ้าเห็นไหมเนี่ยยูนิคอร์นยังจองดาดฟ้าโซนมีหลังคาไม่มีหลังคาได้อยู่เนี่ยยังมีหลายลำที่ยังจองได้นะเออแต่ก็เต็มไปเยอะแล้วนะครับ ก็แนะนำให้รีบจองนะ ถ้าอยากไป เดี๋ยวลองสวมให้ดูนะเออลองสวมให้ดูแต่อาจจะมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะ เพราะว่าอันนี้ต้องไปเปลี่ยนเลนส์ก่อน แน่ โอเคนะ เออ เนี่ยเดี๋ยวพอสวมเสร็จเนี่ยอยากให้มันถ่ายรูปนะ เดี๋ยวเชื่อมต่อกับแอปนะเอ่อในมือถือใช่ไหมเราก็แค่เรียกมัน Hey Meta เนี่ย take a picture เดี๋ยวมันก็ถ่ายรูปให้เลย Hey Meta take a video เดี๋ยวมันก็ถ่ายวิดีโอให้เลยไม่ต้องใช้มือเลย แล้วที่สำคัญถามได้หมดเลย อยากจะรู้ว่าเอ้ยพรุ่งนี้อากาศเป็นยังไง Hey Meta uh, what the weather tomorrow เออ เดี๋ยวมันก็ไปเช็คมาให้เลยว่าเฮ้ย tomorrow weather เนี่ยนะอากาศ in, in Bangkok เนี่ยเฮ้ยอากาศเป็นยังไง เดี๋ยวมันก็บอกมาเลย มันมีลำโพงอยู่นะ แล้วลำโพง Meta ดีที่สุดแล้วตอนนี้ ลำโพงมันจะอยู่ตรงเนี้ยช่วงเนี้ยเออ โอเค เดี๋ยวพาไปขึ้นเรือ Royal Galaxy แล้ว Live สดให้ดูนะ เดี๋ยวถ่ายทั้งเป็นวิดีโอทั้ง Live สดใช้ Meta Glasses เนี่ยถ่ายให้ดู โอเคสวัสดีครับ